ในการสังเกตรอบตัวของมนุษย์ของเราเนี่ยนะครับ มีประโยชน์ในการที่จะทำให้ เราได้ใช้ประโยชน์จากเส้นใยที่อยู่รอบตัว มาเกี่ยวข้องกับการทำผลิตภัณฑ์นั้นในการที่จะออกแบบสร้างสรรค์ออกมาเนี่ยผมจะเรียนรู้เรื่องการทำงานศิลปะเสียก่อน การเรียนศิลปะเนี่ยมันทำให้ผมเองมีความเข้าใจในการเชื่อมโยงศิลปะกับสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็การที่จะทำให้ศิลปะเข้าไปอยู่กับชีวิตประจำวันของคนเราทุกคนได้ นี่ การเชื่อมโยง มันก็เหมือนกับการผสมผสานให้เก่าและใหม่มาอยู่ด้วยกันด้วย มันคือการทำศิลปะ งานหัตถกรรมให้เป็นความร่วมสมัย
การที่เราจะเข้ามา ทำงานร่วมกับชุมชนได้อะค่ะเราก็ เรียกได้ว่ามีความชอบเหมือนกัน แล้วเป็นคนคนละเจนกันด้วย เราก็เลยคิดว่าการที่เราจะเข้ามาอยู่กับตาตาได้เนี่ย เราอาจจะมีวิธีการยังไง เราก็ ลองมาทำงานกับคุณตาเลย โดยการที่สานด้วยกัน ให้คุณตารู้สึกว่าเอ้ยเราเนี่ยสามารถทำรูปแบบ เหมือนกันได้
ไม้ไผ่คือวัตถุดิบธรรมชาติคู่บ้าน คู่ชุมชนไทยมายาวนาน เห็นได้ตั้งแต่งานครัว เครื่องจักสานไปจนถึงงานสถาปัตยกรรม เนื่องจากต้นไผ่นั้นเป็นพืชตระกูลหญ้าที่ทนแล้ง เจริญเติบโตได้ในทุกภูมิภาค ทั้งในดินร่วนปนทราย และดินร่วนปนดินเหนียว ซึ่งมีการระบายน้ำดี อาจพบบ้างในพื้นที่น้ำขังในฤดูน้ำหลาก แต่มักไม่พบในพื้นที่ดินเค็ม อีกทั้งรากไผ่ยังช่วยยึดหน้าดินได้ดี จึงมักปลูกไว้เป็นแนวริมน้ำเพื่อป้องกันน้ำกัดเซาะตลิ่ง นอกจากนี้ยังให้ผลผลิตเร็ว หากมีการปลูกทดแทน เพียง 8 เดือนก็สามารถใช้ประโยชน์ได้จากทุกส่วน ในไทยมีไผ่จำนวนกว่า 70 ชนิดจาก 1,500 ชนิดทั่วโลก ส่วนไผ่ที่ใช้ในงานหัตถกรรมจักสานก็นิยมใช้หลากหลายชนิด ซึ่งมีคุณสมบัติเด่นต่างกัน อาทิเช่น ไผ่สีสุก มีผิวหน้าเรียบ เนื้อหนา เหนียวทนทาน เหมาะกับงานจักสาน ลำต้นตรง เป็นไผ่ขนาดกลางถึงใหญ่ ข้อมีหนามโค้ง ลำต้นอ่อนมีสีเขียว เมื่อแก่จะออกสีเหลืองปนเขียว จึงเรียกไผ่สีสุก เติบโตได้ดีในดินทุกชนิด ชอบแดดและน้ำ โดยเฉพาะดินเหนียวปนทรายหรือดินทราย ไผ่ซาง เป็นไม้ไผ่ขนาดกลาง ปล้องยาว เนื้ออ่อน พบมากในภาคเหนือ ชอบอากาศชื้น และดินที่มีการระบายน้ำดี ไผ่บงหรือไผ่ตรง ไม้ไผ่ขนาดใหญ่ไม่มีหนาม ลำต้นตรง เป็นไผ่ขนาดใหญ่มีเนื้อเหนียว แห้งกร้าน แต่มีความยืดหยุ่น เหมาะกับงานดัดโค้ง มักพบในพื้นที่ราบน้ำท่วมไม่ถึง ดินที่ใช้ปลูก ควรเป็นดินร่วน หรือดินร่วนปนทราย มีการระบายน้ำได้ดี ไผ่รวก เป็นไผ่ที่ขึ้นเป็นก่อแน่น ลำต้นขนาดเล็ก พบในบริเวณที่มีความชุ่มชื้นสูง ลำต้นจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 2-5 เซนติเมตร ลำต้นมีสีเขียวอมเทา ปล้องยาวประมาณ 10-30 เซนติเมตร เป็นไผ่ที่พบในบริเวณประเทศเมียนมาและไทย ชอบขึ้นในที่แล้งหรือที่สูงบนภูเขา อากาศร้อนไม่ชอบน้ำขัง ชอบดินระบายน้ำดี ไผ่เลี้ยง เป็นไผ่ขนาดกลาง ลำต้นตรงสีเขียว เนื้อหนา เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 3-7.5 เซนติเมตร สูง 7-12 เมตร หน่อสีเขียวอมเหลือง ไม่มีขนที่กาบใบ ต่างกับไผ่รวกที่มีขนาดใกล้เคียงกัน หน่อสีเขียวเทา เปลือกหน่อสีแดงเรื่อๆ ลักษณะพิเศษคือ ไม่มีหนามหรือขนระคายเคืองเหมือนไผ่ชนิดอื่นๆ ลักษณะคล้ายไผ่สร่างไพร ที่พิเศษกว่านั้นคือ ไผ่เลี้ยงสามารถให้ผลผลิตหน่อไผ่ได้ตลอดทั้งปีบ้านนาหนองบง ถือเป็นตัวอย่างของการปลูกไผ่ร่วมกับยางพารา เนื่องจากไผ่ให้ความชุ่มชื้นแก่ดิน และเป็นตะแกรงคลุมผิวดินได้ดี รวมถึงกอไผ่มีเชื้อราชนิดดีคือ ไตรโคเดอร์มาฮาเซียนัม ช่วยลดการเกิดปัญหารากเน่าในต้นยางพาราได้ ชุมชนโดยรอบจึงมีรายได้เสริมจากงานหัตถกรรมไม้ไผ่ รวมถึงการจักตอกไม้ไผ่สำหรับเป็นวัตถุดิบในงานจักสาน
ก็ลักษณะภูมิประเทศของที่นี่อะค่ะจะเป็นพื้นที่ราบสูงแล้วก็จะเป็นป่าเบญจพรรณผสมป่าดิบแล้งซึ่งป่าดิบแล้งเนี่ย อาจจะมีลักษณะดินที่ลึกแล้วก็สามารถกักเก็บน้ำได้ดีทำให้ต้นไม้ต้นไผ่ที่เนี่ย จะเขียวอยู่ตลอดเวลาก็คือสามารถ ไปตัดไผ่ได้ตลอดทั้งปีเลย ทำให้คนที่เนี่ยค่ะเขาไม่นิยมปลูกไผ่กันเพราะว่าป่าที่เนี่ยเขามีไผ่ขึ้นตลอดทั้งปีอยู่แล้ว แล้วก็ที่นี่เขาจะ ใช้ไผ่หลักๆอยู่2ชนิดอะค่ะ จะเป็นไผ่เฮี้ย กับไผ่ตรง ซึ่งไผ่เฮี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะนำมาสานเป็นหวดกับกระด้งเพราะว่าไผ่เฮี้ยจะมีข้อที่ยาว แต่ ไผ่ตรงเนี่ยจะเป็นไผ่ที่ข้อสั้นกว่า เขาก็เลยนิยมใช้สานกระติบอะค่ะ ซึ่งไผ่ตรงเนี่ยจะมีความเหนียวมากกว่า ก็เลยนำมาสานเป็นกระติบข้าว ในส่วนของ ไม้ไผ่ที่ นำมาจากเป็นตอกอะค่ะ ส่วนใหญ่ที่เขาขายจะอยู่ที่เส้นละประมาณ1บาท ส่วนกระติบข้าวเขาจะขายอยู่ที่ราคาประมาณ250บาท ใช้เวลา1กระติบเนี่ย ใช้เวลาสานอยู่ที่ประมาณ3วัน แล้วก็หวดเนี่ยจะขายอยู่ที่ใบละ50บาท 1วันเนี่ยจะสานได้ประมาณ4ชิ้นค่ะ ตอกที่ใช้ความเหมือนก็เหมือนกันนะคะ คล้ายกันเลยขึ้นอยู่ที่ว่า เราอยากได้เส้นเล็กหรือว่าเส้นบางขนาดไหนก็ให้คุณลุงเขาทำได้ตามใจเราเลย การลมควันเพื่อที่จะกันมอดนะคะ พื้นฐานของคนที่นี่เขาจะทำเหมือนเป็นบรรพบุรุษกันอยู่แล้วค่ะ ก็คือเป็นวิถีชีวิตที่ เวลาเขาหุงข้าวนึ่งข้าวเหนียวตอนเช้าอะค่ะ เขาก็จะนำเครื่องจักสานมาแขวนไว้ บนคาน เพื่อที่จะให้ไอน้ำอะค่ะมันอังขึ้นไปโดนเครื่องจักสาน จากนั้นนะคะเราก็ เหมือนเขาก็จะหุงข้าวนึ่งข้าวกันทุกเช้าอยู่แล้วเราก็ห้อยไปเรื่อยๆพอ เครื่องจักสานมันเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลแล้วอันนั้นก็คือสามารถนำมาใช้งานได้ค่ะก็คือมอดเชื้อราก็จะไม่ขึ้นเลย การลมควันแบบใหม่ก็คือทางชุมชนนะคะเขาจะใช้การ ก่อไฟในถังแล้วก็ จะทำเป็นที่แขวนนะคะไว้ตรงปากของถัง แล้วก็เอาเครื่องจักสานวางไว้ข้างบนนะคะให้ควันมันขึ้นไปโดนเครื่องจักสานนะคะเป็นกรรมวิธีแบบใหม่ ใช้ระยะเวลาประมาณ1วันก็เสร็จแล้วค่ะ
ภายในต้นไผ่มีเซลลูโลส ที่ผลิตไมโครไฟเบอร์ และโครงสร้างนี้ก็ถูกเชื่อมโยงด้วยเฮมิเซลลูโลสซึ่งทั้งสองมีคุณสมบัติเป็นโพลิเมอร์ธรรมชาติช่วยเป็นผนังเซลล์พืชที่สร้างความแข็งแรง โครงสร้างคล้ายกับโพลิเมอร์สังเคราะห์เช่น กาวหรือพลาสติกไผ่จึงมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ส่วนของไผ่ที่นำไปใช้ในงานจักสานคือเนื้อไม้บริเวณกลางปล้องที่เส้นใยเรียงตัวกันเป็นระเบียบและต่อเนื่องซึ่งมีความยืดหยุ่น นำไปดัดโค้งงอได้ง่าย และทนทานต่อแรงกดบีบอัด และการรับน้ำหนัก จึงนิยมใช้ในงานก่อสร้างและเฟอร์นิเจอร์มูลค่าสูง นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติที่ดีใช้เป็นวัสดุทดแทนไม้และใช้ในอุตสาหกรรมเยื่อกระดาษอีกด้วย ทั้งนี้ความหนาแน่นของเนื้อไม้และขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของลำไผ่ จะแตกต่างตามชนิดไม้ไผ่และการหดตัวหลังเก็บเกี่ยว เนื่องจากการสูญเสียน้ำและขนาดเซลล์ที่หดตัวลงด้วยเหตุนี้ การเลือกชนิดของไผ่ให้เหมาะสมกับงานจักสานจึงมีความสำคัญมากเพื่อให้สามารถดัดโค้งได้ดี รับน้ำหนักได้มากและมีความทนทาน นอกจากทางภาคอีสานแล้ว ที่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีก็มีชุมชนที่ทำงานจักสานอยู่ไม่น้อย ซึ่งชาวบ้านมีการปลูกไม้ไผ่เพื่อใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว โดยไม้ไผ่ในแถบนี้จะเป็นไม้ไผ่สีสุก ที่มีความเหนียวทนทานและมีผิวหน้าเรียบ
ไม้ไผ่ที่แม่หามาก็คือที่เขื่อนเพชร ไปจ้างเขาลำละ80คนเขาก็ตัดให้จ้างคนตัดเขาตัดให้ในลำคลองที่ริมน้ำแม่น้ำเพชรนี่แหละ เขาก็ตัดมาให้เราลากขึ้นมาให้บนฝั่งถนน ริมถนนก็เราก็เอารถไปใส่แล้วเราก็ตัดไม้ขึ้นรถ แล้วก็ เข็นค่าเข็นอีก ไม้ไผ่เนี่ยรอ600เที่ยวละ แล้วก็มาที่บ้านลาด เราก็จ้างเขาตัดอีกแหละ แต่เราก็ต้องเลือกไม้แก่ๆเพราะว่าบ้านลาดนี่มันมีส่วนน้อยไม่เหมือนที่นู่นคือไม้ไผ่ที่เขื่อนมีเยอะ แต่เราก็ตัดได้ตลอดปีไม้ไผ่เนี่ยแต่เราก็ต้องจ้างเขา ไม้ไผ่ที่จะตัดเนี่ยนะคนก็ขึ้นไปบนกอแล้วก็เอามีดฟันโคนไผ่ ขึ้นจุดขาดไม้ไผ่ก็ ตกแล้วเราก็ลากออกมาจากกอแล้วก็ลิดแขนงที่ลำออกแล้วก็มาฟันปลายไผ่ออกแล้วก็ลากขึ้นมา แล้วก็มาบั่นเอาเลื่อยบั่นทอน ให้มันเป็นท่อนท่อนท่อนจากที่ขนาดที่เรา จะใช้ไม้ไผ่ แล้วเราก็มาผ่า เอาไม้ไผ่ผ่า เป็นซีก เป็นซีกออกเป็นซีกก่อนแล้วก็เอาไม้ไผ่เนี่ย เอามีดฟันฟันให้มันเป็นซี่ซี่เท่านี้เส้นเท่านี้ แฉละออกแล้วก็มาขูดผิวไม้ไผ่ออกอีก เยื่อของไม้ไผ่ที่ทำเนี่ยนะขูดแล้วจะขูดให้ลึกก็ไม่ได้ ต้องขูดเพราะเฉพาะว่าสวยๆ ถ้าขูดไม้ไผ่ลึก หักหมด บิดไม่ได้ ไม้ไผ่ที่ทำส่งพี่โอนี่นะขนาด ไม้กลมก็อย่างหนึ่ง แล้วก็มีอย่างไม้โครง แล้วก็ไม้แปะ3อย่างที่เราทำอยู่ตลอด ไม้แปะนี่ฟ้างประมาณ8หรือ9มิล แต่ความหนามิลเดียว ความยาวเท่ากันหมด กลมก็เมตร 70อย่าแปะก็เมตร 70โค้งก็เมตร 70เท่ากันตลอดมือเรารู้อยู่จังหวะไม้เนี่ยนะตรงข้อตรงอะไรเนี่ยถ้ามันนั่นไปเราก็ขืนมือสิ ขืนอย่าให้มันใหญ่มันเล็กอะไรอะแล้วถ้าอันไหนมันใหญ่เกินไปเราก็เอามีดถากออก ตรงข้อระวังที่สุดเสี้ยนมาก ไม้ไผ่เสี้ยนแข็ง การจักตอกที่เราทำนะเราก็ระวังมีด กับมือเราอะให้มันระยะเท่าๆกันถึงจะเส้นสวย ออกมาเส้นสวย ถ้าเราทำไม่เท่า มือเรากับมีดเนี่ยไม่เท่ากันก็ไม่ได้ เอาเส้นตอกที่แม่ทำนะตอกที่ทำเสร็จเหลาเสร็จแล้วเราก็เอาไปตากแดดแล้วก็เอาไปไม่ได้แช่น้ำยานะ แล้วก็เอามาเก็บ ถึงจะไม่เสียได้1 เดือน มันก็ไม่มีอะไรอะนอกผ่าไม้เสร็จก็เราก็แฉละเป็นซี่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 แล้วก็ฉีกออกแล้วก็มาขูดผิว ก็มีเท่านั้นแหละ
หลักเกณฑ์ในการตัดไม้ไผ่ หลังจากที่เราทราบกระบวนการตัดไม้ไผ่มาทำตอกสำหรับจักสานแล้ว เรามาทราบถึงหลักเกณฑ์ในการตัดไม้ไผ่กันบ้างครับ การตัดไม้ไผ่เราควรเลือกตัดเฉพาะลำที่ต้องการเท่านั้น และควรตัดลำให้ชิดดินที่สุด เหลือตอสูงจากพื้นดินประมาณ 30-50 เซนติเมตร ไม่ควรตัดออกหมดจนเปิดโล่งทั้งก่อ และไม่ควรเลือกตัดเฉพาะลำที่มีลักษณะดีเท่านั้น เพราะจะทำให้ลำที่เกิดใหม่คดงอได้ง่าย เนื่องจากไม่มีลำพี่เลี้ยงคอยประสานค้ำจุนเอาไว้ครับ ส่วนลำที่คดงอไม่สมบูรณ์ที่เหลือตกค้างมาจากการตัดครั้งก่อน ก็ควรจะตัดออกพร้อมกันกับการตัดครั้งใหม่ เพื่อเปิดโอกาสให้ลำใหม่ได้เจริญเติบโตอย่างเต็มที่ ไม้ไผ่ที่อายุ 2-3 ปีขึ้นไป จะสามารถนำมาใช้งานได้ดี หลังจากตัดแล้วก็ควรทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วัน เพื่อให้ความชื้นหายไปครับ ที่สำคัญเราไม่ควรตัดไม้ไผ่ถ้ายังอยู่ในระยะที่ไม้ไผ่กำลังออกดอกและเมล็ด ต้องรอหลังจากเมล็ดร่วงลงดินหมดแล้ว จึงค่อยทำการตัดเพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธุ์ไผ่ไว้ครับ การรักษาไม้ไผ่เพื่อกันมอดแมลงของชุมชนในจังหวัดเพชรบุรี แตกต่างกันไปตามที่ตั้ง อย่างอำเภอบ้านแหลมอยู่ใกล้กับทะเล จึงใช้วิธีแช่ไม้ไผ่ในน้ำเค็มประมาณ 4 วัน ส่วนที่อำเภอบ้านลาด ซึ่งอยู่ไกลทะเลออกมา ก็จะใช้วิธีแช่น้ำใบสะเดาแทน ใช้เวลาประมาณ 1 สัปดาห์ โดยต้องปอกและเหลาเสียก่อนจึงนำไปแช่ เพื่อให้น้ำซึมเข้าเนื้อไม้ได้ดีจากป่าไผ่สู่ชิ้นงานจักสาน แต่ละขั้นตอนล้วนบอกเล่าเรื่องราวและภูมิปัญญาของท้องถิ่นที่แตกต่าง เช่นเดียวกับลวดลายและรูปทรงของเครื่องจักสาน ที่ช่างฝีมือมักมีที่มาจากธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยรอบ
ในงานของผมเองเนี่ยฮะผมได้รับแรงบันดาลใจจาก กงนะครับผม อยู่กับกงมาตั้งแต่เด็กทีนี้ผมก็ใช้เทคนิคการทำว่าวจุฬาและปักเป้าที่เรียนรู้มาจากกงเนี่ยนะครับมาทำเป็นงานสร้างสรรค์โดยใช้พื้นฐานของการจักสานในการขึ้นโครงสร้างของว่าวมาเป็นผสมผสานกันการทำงานของผมเองเนี่ยผมได้เชื่อมโยงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลปะตะวันตกแล้วก็ใช้ลักษณะของการทำงานมากๆด้วยการเรียนรู้ วิธีการทำให้มากที่สุดเพื่อจะทำให้รู้ว่าไม้ไผ่มันโค้งงอแล้วก็มีเส้นใยแบบไหนและชนิดแบบไหนในการที่จะทำให้ ไม้ไผ่ของเราถูกจริตจากการออกแบบนั้นในการที่จะออกแบบสร้างสรรค์ออกมาเนี่ยผมจะเรียนรู้เรื่องการทำงานศิลปะเสียก่อน การเรียนศิลปะเนี่ยมันทำให้ผมเองมีความเข้าใจในการเชื่อมโยงศิลปะกับสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็การที่จะทำให้ศิลปะเข้าไปอยู่กับชีวิตประจำวันของคนเราทุกคนได้ นี่ การเชื่อมโยง มันก็เหมือนกับการผสมผสานให้เก่าและใหม่มาอยู่ด้วยกันด้วย มันคือการทำศิลปะ งานหัตถกรรมให้เป็นความร่วมสมัย ในการที่จะค้นคว้าเหล่านี้นะครับ ผมจะใช้วิธีการที่จะปรับ หัตถกรรมของเราให้เป็น product ในการใช้ในบ้านในการแต่งบ้านง่ายๆ เช่นโคมไฟ ฝาผนัง ฝ้าเพดาน หรือเฟอร์นิเจอร์ พอเวลาเรามีโอกาสในทำอย่างนี้มาสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะมีโอกาสในการทำ โครงสร้างด้วย ก็คือสิ่งปลูกสร้างที่อยู่อาศัย ครับงานจักสานของไทยเนี่ยเมื่อเราได้ไปดูวิเคราะห์วิจัยแล้วเนี่ยครับ ความแตกต่างของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีความหลากหลายทีเดียว ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ มีความหลากหลายจากเรื่องของภูมิศาสตร์นะครับภูมิศาสตร์เรามีอากาศมีลมนะครับมีบรรยากาศมีอุณหภูมิ มีแสงแดดที่ต่างกันไป เพราะฉะนั้นพืชที่มันเกิดขึ้นตามแหล่งภูมิศาสตร์เหล่านั้นนะจึงมีความแตกต่างกันด้วยนะครับพอเวลาพืชที่เกิดตามแหล่งเหล่านั้นมีความแตกต่างกัน มนุษย์ที่เกิดบริเวณนั้นก็ใช้การสังเกตในการที่จะเอาวัสดุที่อยู่ข้างรอบตัวเนี่ยมาใช้ในการที่จะทำเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับ ใช้ในชีวิตประจำวัน
ณตอนนั้นนะคะเราได้เรียนศิลปะไทย ก็คือเป็น เอกเครื่องจักสาน แล้วเราก็รู้สึกว่าช่วงนั้นอะเราแบบคิดถึงบ้านมาก ปกติตั้งแต่เล็กจนโตคือเราไม่เคยห่างจากครอบครัวเลยค่ะ แล้วพอไปอยู่ที่นู่นอะเราก็รู้สึกว่า เราอะอยากเหมือน อยากให้สภาพแวดล้อมรอบข้างเราอะเหมือนยังมีครอบครัวอยู่ด้วย เราก็เลยสร้างตัวแทนของครอบครัวขึ้นมาค่ะ โดยการที่ มันเป็นช่วง moment หนึ่งอะค่ะที่เรารู้สึกประทับใจมากก็คือช่วงเวลาทำกับข้าวกับที่บ้าน กินข้าวกับที่บ้าน เราเลยรู้สึกว่าเรากลับไปมององค์ประกอบ โดยรอบของเราตอนที่เวลาเรากินข้าวอะค่ะ ก็สังเกตไปเห็นพาข้าวกระติบข้าวหวดนึ่งข้าว เราก็เลยรู้สึกว่า ตัวเนี้ยมันเหมือนเป็นสามารถเป็นตัวแทน ให้รู้สึกว่าเหมือนมีครอบครัวอยู่ข้างๆเราอะค่ะ เราก็เลยเริ่มไปศึกษากระบวนวิธีการทำจากคุณลุง ว่าสานกระติบต้องทำยังไง การจักตอกทำยังไง การย้อมสีการลมควันทำยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็เลยได้กลับไปทำ วิทยานิพนธ์ เรื่องพาข้าวอิ่มอุ่น ก็หลังจากที่เราเรียนจบแล้วเราก็ได้ ไปทำงานที่ในกรุงเทพต่อเลย เราก็ได้ทำงานจักสานอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ เพราะว่าที่เราทำงานน่ะก็จะเป็นงานที่ทำเกี่ยวกับชุมชนทั้งหมดเลย จากนั้นเราก็รู้สึกว่า เราอยากกลับบ้านมากเพราะว่าช่วงนั้นคือยายเริ่มป่วย แล้วก็คุณแม่เริ่มป่วย เราก็เลยรู้สึกว่า อยากกลับบ้านแล้ว <laughs> พอ เราตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านเนี่ย เราก็ได้มาศึกษางานจักสานต่อ ก็มาที่บ้านนาหนองบงเนี่ยค่ะ ก็มาดูว่าณตอนนั้น คุณลุงเขาทำงานจักสานกันไปถึงไหนแล้วทำอะไรบ้าง พอได้กลับมาอยู่ที่บ้านเราก็ได้มาศึกษาลงพื้นที่บ้านนาหนองบงค่ะ เพราะรู้สึกว่า ชุมชนที่เนี่ยเขายังทำงานจักสานกันอยู่ ในส่วนของผู้ชายอะค่ะ เขาจะทำงานจักสาน ส่วนผู้หญิงเขาจะทอผ้ากันเป็นหลักในชุมชนนี้ พอเราได้มาเรียนรู้กับคุณตา เราก็เห็นได้ว่าคุณตาเนี่ยใช้ลายสอง เป็นลายสานเป็นหลัก เขาก็จะนำมาสานกระติบหวดกระด้ง หลักๆก็จะใช้ลายสองเลย ทำให้เรามาเรียนจักสานกับคุณตา แล้วเราก็นำไปประยุกต์ใช้ในงานเรา งานของเราหลักๆจะเป็นการสานลายสอง แล้วก็มีลายอื่นๆมาประกอบด้วย เช่นลายฉลอม ลายพุ่มพิกุล ซึ่งลาย ต่างๆที่เราเห็นนะคะ เราได้พบเจอจากตอนที่เราไปอยู่กรุงเทพ ซึ่งจะเป็น ลายที่เขาจักสานกันอยู่แล้วในภาคกลาง พอเราได้มาเรียนรู้การจักสาน ลายสองแล้ว เราก็ได้ไปศึกษาเรื่องการทำสี เราก็ไปสังเกตตอนที่คุณแม่เขาสายข้าวอะค่ะ แล้วก็เห็นว่า เอ๊ะ ตรงหวดเนี้ย มันมีการไล่กราเดียน เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง เหมือนที่เกริ่นไปค่ะว่าการลมควันของที่นี่ก็คือเป็นการใช้ไอน้ำให้ งานเกิดกราเดียนขึ้นมา เราก็ใช้เทคนิค การลนควันนะคะมาไล่น้ำหนักในงานสีเรา โดยการ ใช้สีย้อมผ้า เราก็เหมือนใช้เทคนิคการระบายสีของเราเลยค่ะ ก็คือลงสี เข้มย้อมด้วยสีอ่อนตัดกัน มันก็จะเกิดเป็นชิ้นงานของเรา ขึ้นมา
ท่ามกลางกระแสความตื่นตัวด้านสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนในระดับสากล ตลาดวัสดุไม้ไผ่และผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่เติบโตมากขึ้น เห็นได้จากมูลค่าการส่งออกผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ ในปีพ.ศ. 2562 อยู่ที่ 587.16 ล้านบาท ซึ่งรวมถึงการส่งออกเครื่องจักสานจากไม้ไผ่ นอกจากนี้ไม้ไผ่อัด ซึ่งถือว่าเป็นการใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถนำมาใช้เป็นวัสดุทดแทนเนื้อไม้ ก็ได้รับความนิยมเช่นกัน